ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ให้มันมา มึงมา
โลก
เฮ้ย
ไอสัตว์ยิงกูทำไมเดินมาดิ
มันยิงเป็นนัดมันยิงเป็นนัด
ไอสัตว์ไม่เดินมาเลยสัตว์
มันให้ลูกซอง
เดินมาไอ้เหี้ย
เดินมา เอ้า
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ย
กูพีชีพแล้วน่ะ
เฮ้ย
ไอสัตว์เดินมาตั้งทีดิเหี้ย มึงจะเดินมาไหมเนี่ยสรุป
หลบไปดิหลบก่อน มันเดินเขาเดินไปง่าย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่รู้เรื่องวะเนี่ย
ไม่ตายเลยเฮีย
ดาชูที
อยู่ไม่ได้ อยู่เรืออยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้
แย่ละ
ย
ระเบิดมันกว้างจัด นะขึ้นเอาของเร็วขึ้นเอาของ